สวัสดีเจ้า มาพบกับสบายสบายสไตล์ป้าแออีกเช่นเคยนะเจ้า วันนี้มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝาก คือการเจาะรังดุม เสื้อนักศึกษา และก็การใส่กระดุมนะเจ้า กระดุมเสื้อนักศึกษานี่จะเป็นแบบถอดเข้าถอดออกได้นะเจ้า แต่เสื้อที่ซื้อมาใหม่นี่จะมีกระดุมขาวติดมาหื้อ เฮาก็จะต้องเลาะกระดุมสีขาวนั้นออกเหียก่อน แล้วก็จะมีรังดุมตี้เปิ้นเย็บไว้หื้อเรียบร้อยแล้ว เจ้า เคล็ดลับตี้จะบอกคือนี่เลยเจ้า ใจ๊เข็มหมุดกรัดตรงป๋ายรังดุมเหียก่อน เพื่อจะเป๋นตั๋วกั้นบ่หื้อเฮาเจาะพลาดไปตังอื่น โดยใจ๊ตี้เลาะด้าย ป๋ายตี้เลาะจะมาหยุดอยู่ตรงเข็มหมุดตี้เฮากั้นไว้พอดี มีลูกค้าเอามาหื้อป้าแอซ่อมบ่อยเลยทำเอง เสียพลาด รูเบ้อเร่อเลย เจ้า ลองเอาไปทำกั๋นดูนะเจ้า เจ้า ไปดูคลิปเต็มๆ กั๋นเลย เจ้า เคล็ดลับดีๆ ในคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe หื้อป้าแอเพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในคลิปต่อไปตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า